ขออนุญาตเก็บปูก่อนนะครับเฮ้ยจะมาแย่งเหรอกูไม่ให้นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดจะไฟคิดจะไฟมึงคิดจะไฟกับกูเหรอ หลบหลบหลบซ้ายเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอกขอเวลานอก โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวหลบแบบเอา flicker ตามกูมาทำไม <laughs> มึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้แหละเข้าชาร์จปับปับปับเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งศพ แอบมองเธออยู่นะจ้าแต่เธอไม่รู้บ้างเลยห้าวเหรอคิดว่าเคลียร์ creep แล้วพี่ไม่อยู่อะน้องนี่แน่เปิด ulti ใส่เลยอึ๊บชาร์จโอ้มัน ulti เหมือนกันนี่หว่าโอ้ยหลบ มันเป็นอมตะเว้ยตีตีตีคิดว่าเป็นอมตะแล้วอมตะจะไม่หมดอ๋อ ดักรอตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันน่าจะเดินมาแถวๆนี้แหละ นั่นไงว่าปุ๊บก็มาปั๊บนี่ ulti เลยแล้วก็ชาร์จ1 2 1 2ฮึบอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เห็นไหมแป๊บโอ้โหลูก GM มาด้วยขอลาก่อนละอย่าตามมา จังหวะนี้บอกแล้วอย่าตามมาเก็บเป็นหนึ่งศพเฮ้ยลูก GM ป้อมอยู่ตรงนั้นมึงไม่เลี้ยวเข้าไปวะอ๋อตาย เอามาเอาไงจังหวะนี้มาบอกหัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆและสะใจงั้นก็ไปสะใจต่อในบ่อเลยละกันนะ เดี๋ยวขอวับกลับบ้านไปเอามานาแป๊บเหมือนมานาจะหมดเลยเฮ้ย โผล่มาจังหวะนี้ขอก่อนเลยละกันหนึ่งศพก่อนกลับบ้าน ชื่อไปละ <laughs> กูนอนตาหลับละ สวัสดีไวโอเฮ้ย ลูก GM แหลมเหรอนี่โอ้โอ้โอเคโอเคเพื่อนเยอะกูไม่สู้แล้วกูไม่สู้แล้วขอโทษขอโทษไปแล้วไปแล้ว อย่าเข้ามา <laughs> โอ้ดักรอแป๊บเผื่อมันมาชึบเฮ้ยโอ้โหโอเคเพื่อนเยอะกูไปละกูไม่เอาก็ได้ มาอยากได้มาอยากได้มาขออีกศพขออีกศพยาก โอ้โหเยอะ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 เกินไปละ รอแป๊บ หาจังหวะเข้าก่อน ปล่อยให้เพื่อนเขาไฟกันไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปลาดก็ได้เฮ้ยจังหวะนี้แหละเปิดอันติผิดทางเหรอเพื่อนโอ้นี่แน่ขอไปเลยแล้วกันโอ้มันเข้าป้อมหมดแล้วว่ะ เฮ้ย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 ลูกไวโอเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลูก GM ลูกไวโอเฮียอะไร ไป เออนั่นแหละตีคลิปตีคลิปเราจังหวะเข้าป้อม โอ้โหยอนกูยอนอะไรวะเนี่ยแรงจัง เดี๋ยวนะโอ้ ป้อมตีโอ้เกือบหมดหลอด รอ ไหนดูซิจะมีใครเข้ามาบวกกับเราไหม เอา carry ใครสอนมึงแหลมขนาดนี้โอ้ เออ <laughs> กลับบ้านแล้วเลือดกูจะหมดหลอด เดี๋ยวนะ ว่าไงนะลิงยอนเวทโอ้โหนี่กูเล่นมาทั้งเกมกับใครวะเนี่ย ไอ้เหี้ยยอนเวท ขอบคุณมากฮะองค์ เทพเจ้ายอนแห่งแฟรี่เทล เอาละเห็นม้าแวบๆเฮ้ย buff ฟ้าของกู buff ฟ้าเป็นของกูเท่านั้น หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำกลับไปคุยกับรากมะม่วงก่อนเนี่ย แยกดัน creep wave ไม่มีใครมากันยกเว้นหมูอ้วนหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเด้งไปเลยโอ้โห มันกันได้วะโอ้โอ้กูเด้งแทนฮึบฮึบนี่แน่จังหวะนี้โอ้ เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษมาเยอะเกินไปแล้วเอาเพื่อนไม่ได้มึงอยู่หน้าสุดมึงไปแล้วกันซิล ก่อนเพื่อนเลยตัวแรกเลย เอาละจังหวะนี้ลูก GM ก็อยู่คนเดียวอีกแล้วขอครับ ตีป้อมแตกไปหนึ่ง ฮึบโอ้โอ้เยอะเกินไปละเยอะเกินไปละแต่อย่างน้อยขอลูก GM เถอะขอลูกโอ้ได้ละฮึบ นัวไฟต่อขอไปเลยแล้วกันคือ ม้ามาล้างแค้นได้ว่ะ <laughs> โอ้เป็นไงล่ะเจอมหาเทพยอนเวท รู้สึกถึงมาอาทิตย์แต่กูรู้สึกว่ากูจะชนะได้กับคอมโบอย่างนี้จริงๆเหรอ <laughs> จริงจังปะเนี่ย <laughs> โอ้โหชนะได้ขนาดนี้เอา MVP ไปเลยพี่ยอนผมยกให้